คือช่วงเนี้ยผมจะกำลังจะกลับมาเฉิดฉายแล้วคนดูครับ ก็ต้องแบบว่าแบบทำตัวผสมกันเป็นแบบคู่ที่เฉิดฉายหน่อยนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าห้องของกูเนี่ย คือห้องของผมเลยตอนนี้เว้ยคือแม่งแบบโล่งอ่ะ คือมันโล่งอ่ะโอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับมีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงเคียนน้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าแต่ละคลิปเนี่ยผมจะพูดดังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนที่จะมีเสียงก้อง ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าอันนี้กำลังทำห้องใหม่อยู่นะครับ ซึ่งก็พูดเลยว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอาจจะมีเสียงก้องเข้ามาในไมค์บ้างต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แต่คือต้องผมกำลังทำห้องใหม่อยู่นะครับ ก็จะสามารถโวยวายแล้วก็ stream ให้ทุกคนดูได้นะครับ แล้วก็ไปซื้อจอมาใหม่ด้วยนะครับ ก็ต้องขอโทษที่บอกว่าจะ stream นาน แต่ว่าคือผมไม่ได้ stream ไปหลายวันแล้วคือผม stream แค่สองวันแล้วผมก็เลิกนะครับ เพราะว่าซื้อซื้อเรื่องของเออเรื่องของห้องใหม่นะครับไม่ได้ซื้อห้องใหม่ดิกูทำห้องใหม่แล้วก็ซื้อจอใหม่นะครับไว้อ่านแชทโดยเฉพาะเลยนะก็ต้องรอดูต่อไปนะคุณผู้ชมครับ เออเฮ้ยจี้ ใครไม่เอารูปนี้มาลงวะเนี่ยกูกูจำได้ว่ากูเอาไปลงใน Discord นี่หว่าเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้เอารูปนี้มาลงแล้วใครเอามาลงวะเนี่ยโหชิบหายแล้วผมลบไม่ทันด้วยนะโอ้โหแย่เลยไอ้เหี้ยใครมาลงวะเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกคนกันด้วยนะก็ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าช่องของเราเนี่ยนะครับจะปรับเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ทำห้องใหม่แล้วก็พี่จะสามารถที่จะพูดได้แล้วก็โวยวายได้แล้วนะครับสามารถ acting ได้ไอ้น้องโอเคแต่ว่าคือต้องพูดก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเสียงมันก้องนิดนึงนะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยกันโอเคนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นกาวพีชการผจญภัยคนกาวๆกันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงเนี่ยผมได้ทำคลิปไปตอนล่าสุดเนี่ยผมได้ทำการเขียนไปว่าผมจะไม่กลับมาเล่นกาวพีชอีกใช่ไหมเล่นกาวพีชเป็นครั้งสุดท้ายแต่คือ <laughs> ช่องเรียบๆอย่างเราไม่มีหรอกไอ้สัสคำคำที่จะไม่กลับมาเล่นไอ้เหี้ยนอกจากคอนเทนต์มันหมดซึ่งนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกาวพีชกันนะครับเป็นเกมของผมนะครับผมว่านะผมจำไม่ได้ว่าผมมีเงินหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปก่อนละกัน นานๆทีเว้ยนานๆทีได้อัดมากัดเออไปกัดไปช่วยได้อัดมาเอออัดคลิปแบบนี้โอ้นานๆทีว่ะไอ้เหี้ยมันคล่องกูโลกแล้วดีใจ จำไม่ได้แล้วคนดูว่าผมเอาเงินไปเปย์ทรงเปย์สาวหมดหรือยังนะตอนนี้คือผมอะจำไม่ได้ว่าผมเอาเงินตัวเองอะไปทำอะไรบ้างนะเอออันนี้คือกูจำไม่ได้จริงๆนะครับแต่ตอนล่าสุดที่ผมจำได้ที่ผมน่าจะเอาเงินไปสุ่มผลเล่นบ้างนะเออแล้วผมก็ไม่มีไม่มีเงินมาทำคอนเทนต์เนี่ยเออต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ในเซิร์ฟเราเนี่ยมีคนเต็มเซิร์ฟเลยนะครับถึงเกมจะไม่ได้อัปเดตมานานแล้วแต่ก็ยังมีคนเล่นค่ายจะเยอะนะเออถือว่าเกมแม่งดีเกมแม่งดีจริงเป็นเกมที่แบบ คุณภาพบ้านๆแต่ว่าคนเล่นระดับ top อะน้องๆคิดดูแล้วกันเดี๋ยวนะผมขอกดเมนูตัวเองก่อนแล้วกันนะครับแล้วมาดูกันว่ากูจะได้อะไรบ้างโอ้โหเดี๋ยวนะผมมีเงินเท่าไหร่เนี่ย สิบร้อยพันหมื่นแสน ล้าน สามสิบสามล้านเชดเคไอ้เหี้ยกูก็รวยเหมือนกันนะนี่ผมจำจำไม่ผิดนะมันผมเลเวลห้าพันไม่ใช่เหรอวะทำไมผมเลเวลสี่พันเจ็ดวะอย่าบอกนะว่าผมเอาไปนี่หมดอ่ะคุณผู้ชมผมเอาไปนี่หมดหรือเปล่าวะเออน่าจะเอามาทำผลตื่นนะแล้วกูทำผลตื่นอะไรไปวะไอ้เหี้ยจำไม่ได้เฮ้ยเขาเขียนอะไรอะคนดูเขียนอะไรเขาเขียนมา Dragon Peach Fruit นะครับเออถ้าผมจำไม่ผิดนะเออตอนที่เราเล่นกันสมัยก่อนนะครับผมจำได้ว่ามีผลมังกรเอออีกผลนึงที่ยังไม่ได้เข้ามาซึ่งก็มีคนดูแบบว่าแบบคนดูเลเวลหนึ่งแบบเด็กหน่อย <laughs> ไม่ใช่เด็กน้อยดิคือเป็นคนดูที่แบบว่าเป็นแฟนไคโดอะไรมานี้นะครับบอกว่าอยากจะเอามังกรเข้ามามากๆเลยซึ่งไอตัวนี้นะครับล่าสุดนะครับก็ยังไม่มีนะครับแต่คือว่าต้องเอออันนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะกลับมาทำเกมจริงๆหรือเปล่าเหมือนที่พี่เขาโพสต์ในชุมชนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเกมมันเออค่อนข้างที่จะกลับมาทำได้หรือไม่ได้นี่ก็ต้องแล้วแต่พี่เขาด้วยนะไม่เกี่ยวกับกูเด้อโอเคครับกลับมาจุดเริ่มต้นจุดตรงนี้เลยนะครับที่ผมจำได้แล้วผมคุยกับพี่มิฮาโนมิคุระตรงนี้เลยอ่ะถ้าใครได้ดูคลิปเก่าย้อนไปดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ตรงตัวไอข้างบนแล้วกันนะครับไม่รู้อ่ะกดๆไปเถอะไอ้เหี้ยโอเค How to drop fruit โอ้โหคือแบบ โอ้โห ไอ้เหี้ย drop fruit กูต้องพิมพ์บอกไหมคือไม่รู้มาเขียนว่าอะไรนะครับแต่กูจะเขียน backspace ละกันคือมาเขียนว่าอะไรบ้างมาเขียนว่า backspace หรือเปล่า backspace backspace เราต้องเขียนแบบนี้ backspace to drop fruit เฮ้ยมันใช่ backspace หรือเปล่าวะไอ้ปุ่มเนี้ยมันเรียกว่าปุ่มอะไรวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ฮะ ฮะมึงคงจะโง่ไปหน่อย เดี๋ยวกูตอบไม่กระทืบตายเลยครับโทษครับโทษครับโทษครับพอดีพอดีทำห้องใหม่ครับแล้วก็ห้าวนิดหน่อยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะไม่เอานะแบบนี้ไม่เล่นนะเฮ้ยตอนนี้ผมโคตรแหลกอ่ะคุณผู้ชมไม่รู้มันแหลกอะไรอ่ะแต่มันแหลกมากเลยดูดิโอ้โห frame rate ตกโอ้โหโอ้โห อาร์ ที เอ็กซ์ กูไอ้เหี้ยเหมือนไม่มีค่าเลยอ่ะไม่เอาจริงแล้วคนดูผมยังสงสัยอยู่นะว่าไอ้ปุ่มมันเนี้ยมันคือปุ่มอะไรนะตั้งแต่กูเล่นคอมพิวเตอร์มาหลายปีเนี่ยกูยังไม่รู้มันคือปุ่มอะไรเหมือนกันนะปุ่ม delete หรือเปล่าวะเออไม่รู้อะช่างแม่งแล้วกันกูโง่เฮ้ยตรงนี้เขาซุ่มผลกันเพียบเลยครับโอ้แล้วมันแหลกไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรแหลกอะคุณผู้ชมเอ้ยเห็นว่าอะไรอะฉันมีเงิน ห้าร้อย เอ็ม coin เอาแล้วใครมาทำอะไรกูเอาเอาไอ้เชี่ยนี่มึงอยากตายไหมมึงอยากมึงอยากตายไหมโอเคนะครับดูนี้นะครับเรามี weapon store fruit store เอ้ยผมมี Little Dragon นี่หว่าผมมีผลมังกรเว้ยคนดูเดี๋ยวผมจะทำการให้เด็กมันดิ้นตายคุณผู้ชมครับผมจะทำการกินผล Little Dragon ใส่มันต่อหน้าไปเลยกูไม่กลัวมึงหรอกไอ้เป็ดนี่ไงเขาบอกว่าฉันต้องการผลมังกรนะครับแต่คือเนี่ยผมถือผลมังกรอยู่นะคุณผู้ชมครับเออถ้าเขาอยากเอาเนี่ยผมก็ให้ได้นะคุณผู้ชมครับผมก็ให้ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำการให้ผลมังกรเขานะครับไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่านะครับแต่คือผมให้แน่นอนนะครับเฮ้ยอร่อยเว้ยเฮียตายไปซะไอ้ปรีดเอ้ามันอยู่ใน safe zone นี่ขอโทษทีจะไม่ได้โอ้โน โอ้โน โอ้โน ผมเผลอกินไปอะคุณผู้ชมครับไม่น่ากินไปเลยอ่ะโอ้ขอโทษนะเพื่อนขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย banana boat ป่ะ banana boat นี่เอาไว้เล่นแบบในทะเลอะไรมาเนี้ยแล้วก็แบบลากไปนะคุณผู้ชมแต่ในเกมเนี้ยค่อนข้างจะเพี้ยนหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเออผมว่าไหนแล้วนะคุณผู้ชมก็น่าจะอยากรู้กันแล้วนะครับว่าเรากลับมาเล่นทำไมเว้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับบั๊กใช่ไหมคือเกมนี้มีบั๊กให้จะเยอะนะครับในสมัยก่อนนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำบั๊กกันนะครับดูซิว่าบั๊กไหนจะทำได้อยู่หรือเปล่านะครับไปดูกันดีกว่าว่าบั๊กไหนทำได้บ้างไป บอกเลยนะครับว่ากว่ากูจะเลื่อนคลิปลงไปของตัวเองเนี่ยกูต้องเลื่อนไปไกลขนาดไหนไม่รู้เลยผมว่า search YouTube ดีกว่าโอเคตอนนี้เรา search YouTube นะครับเราก็จะเจอกับ YouTube อันนี้นั่นเอง YouTube โอเค อ่าถ้าจะไม่ผิดทำบั๊กที่มันแบบว่าสนใจแบบคนน่าสนใจดีกว่านะครับนี่อย่างบั๊กแบบขนโมจิดำเลยมันเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำบั๊กกันดีกว่านะครับบั๊กนี้นะครับมีชื่อว่าโมจิไฟไหม้ ร้อนจังเลยอุ้ยแล้วมันเป็นแหลกอะไรวะ มันแหลกอะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมอู้อย่างแหลกอู้กูแหลกมากเฮ้ยขนาดผมปรับไปอย่างนี้ผมยังแหลกอ่ะคุณผู้ชมคิดดูเฮ้ยเกมมันแหลกจริงเฮ้ยแหลกจริงอะนี่ผมพูดจริงๆเลยว่าแหลกจริงโอเคครับไม่เป็นไรสุ่มต่อไปดีกว่าเออตอนนี้เราต้องการผลโมจินะครับเพื่อเพื่อที่เราจะแบบว่าเออไปทำแบบโมจิไฟไหม้แล้วกูสุ่มได้ผลอะไรมาบ้างเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหแต่ละผลไอลัมเบอร์ไอไฟเหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรเกลือเอามาทำไมวะไอ้เหี้ย ตอนนี้นะครับผมนั้นได้ทำการเข้าสู่พระสุสดงแล้วผมได้ทำการมีผลพระด้วยแล้วทำไมผลโมจิมันจะออกยากอะไรขนาดนั้นวะกูถามจริง เอ้ยเหมือนผมจะสุ่มไม้เข้าจะเยอะแล้วนะครับแต่โมจิไม่ออกเลยอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูความเกลือผมนะผมจะสุ่มประมาณสิบครั้งนะโอเคตอนนี้เรากดสุ่มไปเยอะแล้วนะครับมาดูกันดีว่าได้ผลอะไรบ้างเฮ้ย กาวได้กาวได้ผลกาวมาแล้วไหนผลโมจิกูวะเฮ้ยผมผมผมไม่มีทางดวงเกินอ่ะนะคุณผู้ชมครับกูเลยไม่มั่นใจแล้วกูเลยไม่มั่นใจแล้วเอ้าแล้วกูมาไหนวะเนี่ยเอ้าเอ้าแล้วกูมาตรงนี้ได้ไงตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่วะเนี่ยผมดูก่อนสิบเจ็ดล้านโอ้โหแล้วกูจะได้ไหมเนี่ย สิบเจ็ดล้านคุณผู้ชมคิดดูแล้วผมจะได้ไหมอ่ะมันเกลือนะเว้ยพูดเป็นเล่นอ่ะตอนนี้เราเหลือเงินเท่าไหร่ตอนนี้เหลือเงินสิบเอ็ดล้านแล้วคุณผู้ชมครับโอเคได้ผลอะไรมาบ้างเออโมจิกูอยู่เฮ้ยกูไม่ได้โมจิอีกแล้วเหรอ <laughs> ไอ้สัตว์มาทุกผลนอกจากผลโมจิ ทุกผลนอกจากผลโมจิเอ้ยทำเป็นเล่นไปนะคนดูครับอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะจากใจเลย ไม่มีโมจิเลยอะ นั่นเงินกูหมดแล้วอะเนี่ยนี่ผมพูดจริงๆจากใจเลยนะคนดูครับไม่มีผลโมจิเลยนะนะครับโอ้โหตอนคุณดูตอนนี้คือแบบเกมแม่งโคตรแหลกนะคือผมรู้แล้วว่าพี่เขาอยากสร้างเกมใหม่เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะทำบั๊กนี้กันนะคุณผู้ชมเป็นบั๊กเออลูฟี่ห่ำทองนะครับไม่ใช่เขาบอกว่าให้กินผลพระก่อนนะครับแล้วก็กินผลพระไปเลยโอเคกินผลพระแล้วกด F อ่าแล้วก็กินผลลัมเบิล แล้วก็กด F อ้าวอ๋อต้องรอ cooldown ก่อนใช่ไหมโอเคต้องรอ cooldown ก่อนนะครับคุณดูครับแล้วก็กด F F กด F แล้วนะครับจังหวะนี้แล้วกด F แล้วกูกด F ออกมาอ่าแล้วกูกดกูเป็น F แล้วยังไงต่อวะเนี่ยโอเคแล้ว Energy แล้วก็จะหมดอย่างรวดเร็วนะครับมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคตอนนี้เรากลายเป็นบักหำทองแล้วนะคุณผู้ชมครับกูกลายเป็นลูฟี่หำทองแล้วจังหวะเนี้ยเออคือบั๊กนี้ผมน่าจะเคยทำไปแล้วนะแต่ผมยังจำได้อยู่ไงว่าบั๊กนี้มันทำค่อนข้างจะง่ายนะคุณผู้ชมครับเออก็เรียกได้ว่าเป็นบั๊กที่ถ้าจะดีนะครับผมแล้วกูมีเรือไซเคิลวะเอ้ยมีเหรอวะเชี่ยกูเติมไปหมดเนี่ยเฮ้ยคนดูครับผมมีเรือ game pass ด้วยว้าวร้อยวันพันปีไม่เคยจะเติมกูเพิ่งเติมมาเมื่อกี้เดี๋ยวไม่ใช่กลับมาสู่เกาะแรกดีกว่านะครับเกาะแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะคุณผู้ชมเอาแล้วเรือกูเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคกลับมาแล้วยาฮู กูตีตั้งนานไม่ตายไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มันก็ตัวทองเหมือนผมนะมันชื่อว่าอะไรอ่ะมันชื่อบ็อกฟุต โอเคพอพอรู้แล้วโอเคครับคุณผู้ชมครับคนไหนนะครับที่ชอบการมาเล่นกาวพีชอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเล่นเกมอื่นเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยนะครับน่าจะเริ่มโปรเจกต์ใหญ่ๆได้แล้วนะครับแบบทำคลิปสนุกๆบ้างแบบถ้าจะมีคุณภาพนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมทำห้องใหม่นะครับอย่างที่พูดไปแล้วก็คือห้องเก่าของเราเนี่ยนะครับมันก็คือห้องนี้แหละแต่คือมัน มันติดกับถนนนะครับแล้วก็เสียงมันเข้าไมค์ด้วยนะครับแล้วก็ไมค์เนี่ยมันเป็นไมค์ condenser นะครับให้จะรับเสียงไมค์เต็มที่นะครับถึงมันจะมีฟิลเตอร์ก็ตามแต่ว่ามันก็กระจอกอยู่ดีนะคุณผู้ชมแล้วก็โวยวายมากไม่ได้เลยครับเพราะว่าเสียงแม่งก้องอีกอย่างหนึ่งคือข้างบ้านจะด่ากูนี่โอเคครับก่อนที่ทุกคนจะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้กดก็ฝากกดกันด้วยนะครับไม่งั้นผมจะตามไปกระทืบทุกคนในวันนี้โอเคฝากกดด้วยละกันเนอร์ใครเรียนพรุ่งนี้ขอจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บรุงกุ้งกุ้ง